นี่คือดวงชะตาของคุณครับ วันนี้ผมอยากจะสื่อสารกับคนที่ได้เห็นคลิปนี้ของผมนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะวันนี้อาจารย์แบงค์ตั้งจิตตั้งใจนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไปรับพลังมาจากพระจันทร์มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมอยากจะมาทำนายให้กับใครก็ตามนะครับ ที่เห็นคลิปนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 19 กันยายนนะครับ คุณจะได้รับความปังความเฮง อย่างแน่นอนนะครับ ขอให้คุณตั้งจิตตั้งใจดีๆนะครับแล้วมาลุ้นกันว่าดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีอะไรบ้าง คุณจะได้เจอโชค คุณจะได้เจอโอกาสอะไรบ้าง เรามาลุ้นกันนะครับ ตั้งจิตดีๆ แต่ผมยืนยันเลยว่ารวยแน่ๆนะครับ5ใบ5ใบนี้ดียังไงบ้างมาดูกันนะครับ ไม่ได้ม็อกนะ ใบแรกเลย7เหรียญ7เหรียญนะครับ ตั้งใจทำอะไรนะครับ มันจะค่อยๆงอกเงยนะครับ ในช่วง 10 วันนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ระยะยาวคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังเก็บเงิน คุณจะเก็บได้ คุณจะเก็บอยู่ จงเปลี่ยนรูปแบบการเก็บเงินเป็นสินทรัพย์ เป็นทอง เป็นของอุปกรณ์ เครื่องประดงเครื่องประดับอะไรต่างๆ จะช่วยให้คุณเก็บเงินอยู่ เรียกว่าดีตั้งแต่1 2 connection ครับ คุณอาจจะได้เจอเพื่อนได้สังสรรค์กับเพื่อนได้เจอกับผู้คนนำพาสู่โอกาส จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลย ว่าคุณจะเจออะไรแย่ๆ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี เจอเพื่อนที่ดี หรือถ้าได้เจอเพื่อนใหม่ก็จะได้เจอเพื่อนที่ดีมากครับ ใบที่ 3 ในเรื่องเงินนะครับ เงินจะดีครับ เก็บเงินอยู่ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะครับ ได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้าม เขาอาจจะนำเงินนำอะไรมาให้ เพราะนี่คือองค์พระแม่ลักษมีครับ ทำอะไรเขาก็จะหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ เขาเรียกว่าถ้าเกิดจะอยากได้แฟนสายเปย์คุณจะได้ ไปต่อมานะครับ ได้เจ้าชายคทาไม่ใช่1คทา1คทาสื่อถึงงาน คุณอยากได้งานคุณจะได้งาน คุณคิดโปรเจกต์ใหม่คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ คุณจะไปขายงานคุณจะได้การขายนั้นจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดยอดได้แน่นอนครับ และที่พีคไปกว่านั้นคือสุดๆคือใบนี้ครับ ใบนี้คือไพ่เปลี่ยนชีวิตครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ผมจับมันจะได้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันพิเศษมาก เพราะฉะนั้นในวันที่ 9 เดือน 9 นี้เป็นวันที่ดี จนถึงวันที่ 19 กันยานี้เป็นวันที่ดีของคุณอย่างแน่นอน ใครที่เห็นคลิปนี้ถ้าไม่แชร์ไปผมว่ามันน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าคุณกำลังจะบอกว่าดวงของคุณกำลังจะดีแล้ว โชคของคุณกำลังจะมาแล้ว ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว มันอาจจะเป็นแค่ 10 วันนะครับ แต่มันอาจจะเป็น 10 วันที่คุณลืมไม่ลงเลยก็ได้ ไพ่นี้เป็นไพ่เปลี่ยนชีวิตครับ ใครที่เจอโชคร้ายจะกลับกลายเป็นดี ใครที่ดีอยู่แล้วจะยิ่งดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชคคุณจะได้จากไหนได้จากรถ ได้จากบ้านครับ ลองดูกันละกัน ผมมั่นใจว่าคุณจะได้ข่าวดีอย่างแน่นอน เชื่อไม่เชื่อคอมเมนต์กันหน่อย ผมเชื่อว่าคุณจะถูกหวยและรวยแน่นอนครับ